เอาท่านรองก็ไปถ่ายรูปด้วยเอาผมบอกไว้ท่านรอง
ไอ้ดินกอดข้อนี่
เดี๋ยวนี้ที่ชุดแรกที่พอ
ครับได้ครับครับ
เรือผสมมาเลิกเลยไว้นะครับ ทีนี้คือ หลังจากเรานับจากนี้
กี่วันนะครับ
ประมาณ60 วัน
60 วันนะ
ที่จะไปจับเปิดขึ้นมาเลย นะครับ
สวยงามที่สุด
ไปตรงนี้กัน
นี่
ไปตรงนี้กัน
เราไม่ช่วย
นะครับ ลืมเลยนะครับ คือในกรณีที่หุ้มถุงแบบนี้เนี่ยจะทำให้ผิวมันจะสวย
อ๋อดูแลผิว
นะครับผิวมันจะสวย
110 กรัม110 กรัม110 กรัม
ก็ประมาณ9 ลูกกิโล
9 กิโลอ๋อ110 กรัม
นู้ทองอยู่พี่นั้นออกเลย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 นั่นแหละมันพี่แหละทองอยู่พี่
ใช่ไหมครับ ก็นับจากวันตัดปลีเนี่ยประมาณ 55 ไม่เกิน 60 วันนะครับเนี่ยแล้ว15
ครับ
วันพี่ก็ต้องใส่ถุง
ครับ
พอหลังครับคือหลังจากเราตัดไปแล้ว15 วันการรบกวนจากแมลง แล้วก็น้ำค้างตอนกลางคืนนะครับ ในช่วงจะมีผลต่อ เขาเรียกว่า ผิวนะครับถ้าเกิดว่ามันโดน
ไม่มีทำไปก่อน ก่อนเป็นปล่อยไป ไม่เราทำสปริงเกอร์สปริงเกอร์ออกหมดที่ทำแบบนี้เปลือง
ใช่นี่สบายเลยนี่ตัดต่อให้ มืออาชีพเลยสุดยอดเลยครับผม เก่ง
อันนี้ปีตาวิจักคือแกตัดปีแล้วเนี่ยซึ่งทีนี้ปีตาวิจักตรงนี้มันจะกินปุ๋ยกันกินปุ๋ยกินน้ำ แล้วมันจะทำให้นี่เลย นะครับ
อันนี้เพิ่งใช้ได้ประมาณที่5 วันได้
วัน
จุดนี้จุดที่ท้อง
อันนี้ก็ประมาณ
น้องเอกเอามา
ยังไม่ดู
มีค่ะมีเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวไปเอาแพ็คเลยเดี๋ยวไปโบ
แพ็คไปกี่บาท
แพ็คหนึ่ง คือถ้าอยากให้ใช่ถ้าไม่ได้ปลุกก็ต้องโทรบอกพ่อ
ผมวัดไปนี่เลย
แพ็คกี่บาทเหรอ
พ่อกล้วย
ผมวัดไปนี่
ถุง200
มันจะกินกันในครับผม
ต้มควรจะ
ถึงก็คือ
เราเล่นหรือว่าเราตัดปีกล้วยตัดปีนะเราเล่สังเกตไหม
คือเวลาฮักปีก็คือหลับหนึ่งช่วงนั้นถึงกับตัดเลย
ซึ่งช่วงนี้มันเดือดร้อนนี่ใช้ได้นะ
ได้ครับไม่คือช่วงนี้ยังไม่ร้อนหนักครับ
ที่โน่นอย่าทุ่งไปทุ่งไหน
ถ้าไม่ใช่มันจะไล่
ได้ตัว
ปีนี้ปีเดือนนี้นี่ คือ มันมีปีแบบนี้มันออก แรงมันแทงแล้ว หลังคือแกจะได้สลับได้ ตัวแกเป็นช่องมาเลย
ก้าวกลางพอดีเลย
เราอย่างน้อยเมื่อ
ถึงหลังเราเคลื่อนที่เลื่อนคือเราจะแทงออกไปปลูกระว่างก็ได้ตรง คือน้อที่อยู่ติดตอนนั้นคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
คือกว่าแทงออกเท่านั้น
ดำหน้า
ไม่แน่น
หน้าดีดำที่หน้าดำห้างหน้าดีดำที่
เอาออกจากอะไรเลยไม่ยิ่งนะอยู่ดี
ไม่ต้องท่าลุงญี่ปุ่นก่อนนี้ได้รู้ว่าญี่ปุ่นนั่นเลย ของนาวีแล้วมาทำที่นี่แล้วก็ต่อไปลำรัตภูมิไปทำท่าเดา
อ๋อ
เชื่อมสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้น
ถึงชุดตาเราจะไปร่วมมันที่โรงงานนั้นตุก
มีอินทผลัมมี
เพื่อเดี๋ยวมาตีเจียนี่เดี๋ยว เขาจะห้องการตรวจติดบาน เขาต่อห้อง
ใช่บาดาลแล้วที่นี่เราใช้ป้า
มาเร็วตาม
ไป มาเลยด้วย รวยเยอะนี่
ไม่ยงคนมั้งไม่ยงคนพี่เขา
เด็กกันเด็กอยู่ไหนพวกไหน อันนั้นก็เบอร์พวกอะไรกัน
โอ้ยเราคิดประมาณคิดอย่าง
ตอนนี้มันกล้วยมันออกเครือแล้วออกลูกแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกบายใจแต่ที่ได้ทุ่มเทมากับบุกกล้วยนี่ ให้เหนื่อยเลย
ถ้าเก็บกล้วยแล้วเนี่ยคิดว่าทุ่มเทตรงนี้ต่อไปไหมฮะ
ทุ่มเทต่อไปจะขยายต่อไปล่ะ ขยายพื้นที่ต่อล่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยในต้องทุนเดียว ต่างร่องคนอะไรต้องก้าวพร้อมกันต่างร่องคนนี่ไม่นั้นมันไม่เดินไปข้างหน้าไม่ได้กันนะ